ทยากรท่านต่อไปค่ะ ดร.กิ่งแก้วภูทองเงินจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร จะได้มาแนะนำให้คุณครูได้ใช้คู่มือเล่มนี้เพื่อที่จะได้ไป ฝึกเด็กๆของเราให้มี IQ ที่เพิ่มสูงขึ้นค่ะ เป็นกิจกรรมที่ง่ายๆ แต่ควรทำอย่างยิ่ง เรียนเชิญดร.กิ่งแก้วภูทองเงินค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูปฐมวัยทุกท่านนะคะ ยินดีนะที่ได้มาพบเจอกันทางออนไลน์นะคะ แต่ก่อนเรามาแบบ face to face ได้ แต่เดี๋ยวนี้ต้องแบบนี้แล้วนะคะ ซึ่งทุกท่านก็คงจะปรับตัวเข้ากับรูปแบบการอบรมแบบนี้ได้นะคะ มาถึงช่วงสำคัญแล้วก็รอคอยนะคะ เห็นไหมเอ่ย ทุกท่านมีในมือหรือยังคะยกขึ้นให้ดูหน่อย ยกขึ้นให้ดูหน่อยค่ะว่าได้รับแล้ว โอ้โห เยี่ยมมากๆเลย ว้าว แคปหน้าจอไว้หน่อยค่ะว่าได้แล้วนะคะ มีโรงเรียนไหนยังไม่ได้ไหมคะ มีไม่ได้ไหมคะ ถ้าไม่ได้ก็ค่อยมาติดต่อรับที่เขตนะคะเดี๋ยวถามก่อนความรู้สึกที่ได้หนังสือเล่มนี้ไปแล้ว รู้สึกอย่างไรบ้างเอ่ยเอาดูก่อนนะคะ มีใครบ้างเอ่ย คุณครูอาพร ตอบหน่อยค่ะ ได้คู่มือเล่มนี้ไปแล้วรู้สึกยังไง จับลูบๆคลำๆเหมือนเด็กปฐมวัยเราน่ะ แล้วรู้สึกยังไงคะ
ตอนแรกที่เห็นนะคะ รู้สึกตกใจมากค่ะ เพราะเล่มใหญ่มากค่ะ แต่ก็พอเปิดดูแล้วก็มีกิจกรรมเยอะมากเลย แล้วก็คาดว่าน่าจะสนุกมากๆแน่ๆค่ะแล้วก็รอฟังการ
น่าจะทำตั้ง 2 ปีที่แล้ว
ใช้คู่มือค่ะ
โอ้ อันนี้
กิจกรรมมากมายเลยค่ะ
อันนี้มันด่ากูทางออกคือว่าแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ รู้สึกโอ้ยิ่งใหญ่เนาะอันดับแรกเหมือนสน.ได้มานะคะ ที่ทางคุณหมอมาให้ อันแรกคือหนัก นะคะเช่นกันไหมคะ รู้สึกว่ามันหนักใช่ไหมคะพอมันหนักแล้วเราก็ท้าทายให้เราอยากเปิดดูว่าข้างในนี่มีอะไร ใช่ไหมคะว่าเอ๊ะมันทำไมมันหนักจังเลย แล้วก็เล่มใหญ่ใหญ่มูลค่าก็เยอะนะคะ คุณครู พันกว่าบาท จากแต่ก่อนนะ900เดี๋ยวนี้มันอัพขึ้นเป็นพันไปแล้ว เพราะฉะนั้นคุณครูที่ได้คู่มือเล่มนี้ไปถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไปทำเองหรือว่าไปดาวน์โหลดมาเอง มันก็จะไม่ได้รูปแบบที่แข็งแรงแบบนี้นะคะ อันนี้คือส่วนหนึ่ง ทีนี้จะขอเล่าที่ไปที่มาว่าทำไมต้องมาเป็นเล่มนี้ คุณครูก็คงจะเคยสังเกตเห็นนะคะ ว่าเด็กของเราเนาะที่เราสอนอยู่ทุกวันน่ะเขามีพฤติกรรมที่ไม่เหมือนกันบางคนก็แบบว่าโดดเด่นไปเลยทำอะไรก็รวดเร็วนะบางคนก็ทำเสร็จช้าใช่ไหมคะ หรือว่าไม่กล้ากลัวน่ะ นะคะ อันนี้คือพฤติกรรมของเด็กแต่ละคนน่ะ เขาไม่เหมือนกัน คุณครูก็คงจะเห็นแล้ว แล้วก็ ต้องคิดได้แล้วว่าโอ้เราจะทำวิธีอย่างไรนะ ที่จะทำให้เขาน่ะ เก่งขึ้น ถ้าคนไหนที่เขามีข้อบกพร่องก็อยากจะให้เขาเรียนทันเพื่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือคนไหนที่เขาเก่งอยู่แล้วเราก็อยากจะเสริมเติมเต็มให้เขายิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะซึ่งตอบโจทย์ก็คือคู่มือเล่มนี้นะคะเพราะว่าสน.ดูมาแล้วนะคะตั้งกี่หน้าคะกี่หน้าคะ ส่งเสียงหน่อยใครเปิดดูแล้วกี่หน้าคะ คุณครูศิริลักษณ์คะกี่หน้าคะ สงสัยยังไม่เปิดดูนะคะ340กว่าหน้า นะคะของท่านนี่อาจจะเปิดลำบากหน่อยเพราะว่าเราเรียงไปอย่างนี้เปิดเรียงไปอย่างนี้ใช่ไหมคะไปเรื่อยๆอย่างนี้ อันนี้ดูก่อนนะคะเสร็จแล้วพอครบกิจกรรมก็พลิกมาก็เปิดมาอย่างนี้นะคะวิธีการใช้เดี๋ยวคุณหมอก็จะมาแนะนำแต่อันนี้คือเกริ่นเพื่อสร้างความสนใจให้กับคุณครูนะคะเล่มใหญ่มากนะคะทีนี้เรามาเล่าก่อนนะคะว่าเล่มนี้นอกจาก เกิดจาก เขาไปสัมภาษณ์คุณครูปฐมวัยแล้วนะว่า เด็กมีพฤติกรรมที่ไม่เท่าเทียมกันหรือว่าพัฒนาการแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันก็เลยเกิดเป็นแนวคิดที่จะทำคู่มือนี้ขึ้นมาแล้วยังมี อีกส่วนหนึ่งนะคะคือแนวคิดทางจิตวิทยาด้วยขอไฟล์ด้วยนะคะ มาหรือยังลูก มาแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ นักวิชาการที่ผลิต คู่มือนี้ขึ้นมาเขาได้ รวบรวมวิเคราะห์แล้วว่า มาหรือยังคะ ขอแป๊บหนึ่งนะคะ ว่าควรจะใช้ทฤษฎีแนวคิดของทอนไดนะคะทอนไดซึ่งเขาเห็นว่า เป็นการพัฒนาเชาวน์ปัญญาที่เสริมสร้างสติปัญญาได้หลายองค์ประกอบนะซึ่งในที่นี้ก็มีอยู่ ได้ไหมคะสักครู่นะคะซึ่งมีอยู่7มิตินะคะเล่มนี้จะสามารถใช้ฝึกกับเด็กได้7มิติ ฟังดูแล้วเป็นไงคะโอ้ถ้าผ่านเล่มนี้ได้ก็คือสุดยอดเลยนะคะชาญฉลาดจริงๆ คุณหมอเปิ้ลบอกว่าอัจฉริยะนะคะ อย่างสน.ก็กำลังฝึกอยู่เพิ่งถึง34 35อันกิจกรรมที่35ยังทำไม่ได้นะคะคือฝึกโยคะตอนนี้ยอมแพ้อยู่นะคะอันนี้พูดรอสไลด์นะคะมาหรือยังเอ่ย ยังไม่มานะคะยังสไลด์ไม่มาก็พูดไปก่อนว่าคู่มือเล่มนี้นะคะ มีแนวคิดที่ได้มาคือ7มิติ เดี๋ยวเรามาดูมิติที่1นะคือทางด้านภาษา นะตรงนี้สำคัญนะคะเพราะว่าเด็กของเราเริ่มต้นก็ต้องเรื่องของอะไรมาก่อนคะ ภาษาใช่ไหมคะอันนี้ก็สามารถที่จะนำไปใช้ให้เด็กเกิดความเข้าใจในด้านภาษาการสื่อสารการพูด นะคะ ถ้าคนที่ฝึก ฝึกจากเล่มนี้สามารถที่เขาสามารถที่จะอ่านเข้าใจอ่านรู้เรื่อง แล้วก็เข้าใจความหมาย ของคำความสัมพันธ์ของคำต่างๆนะคะ วิลืมพูดว่าเล่มนี้นะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็ก อายุ2 ขวบ ถึง15 ปี นะคะเพราะฉะนั้นก็คือตั้งแต่อนุบาลเนาะจนถึงเกือบม.3 เพราะฉะนั้นเนื้อหาก็จะไปตามวัยของเขาเพราะฉะนั้นถ้า7มิตินี้ก็คือจะพูดรวมๆนะคะว่าตั้งแต่อนุบาลจนถึง อายุ15 ปี นะ มาแล้วใช่ไหมคะทางนู้นเห็นไหมคะ สไลด์ยังไม่ไป อยากนำเสนอเพราะว่าตั้งใจทำสไลด์มามากๆเลยนะคะ มาแล้วนะ พูดไปก่อนก็ได้มิติที่หนึ่งก็คือทางด้านภาษานะคะตรงนี้สำคัญเพราะว่าคุณครูจะต้อง สนทนาพูดคุยกับเด็กอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถที่จะฝึกได้เดี๋ยวถัดไปจะมีรายละเอียดว่ากิจกรรมไหนนะคะที่จะใช้ฝึกให้เด็กเกิดทางด้านภาษานะคะ ส่วนมิติที่สอง พอใช้ได้แล้วรู้จักความหมายของคำรู้จักคำนะคะ ก็จะมาสู่ การใช้แบบคล่อง นะเราจะเล่มนี้จะช่วยฝึกเด็กนะให้เกิดความคล่องแคล่วในการใช้ภาษามาแล้วนะคะมาแล้วตั้งใจทำมากๆเลยอันนี้คือยังอยู่ในมิติที่หนึ่งนะมิติหนึ่งก็คือเรื่องถ้าเด็กฝึกจากเล่มนี้คู่มือเล่มนี้เขาจะอ่านรู้เรื่อง นะคะอ่านรู้เรื่องแล้วก็ รู้ความหมายของคำความสำคัญของคำนะคะตรงนี้ ทีนี้มิติที่สองเขาก็จะอะไรคะใช้ภาษาได้คล่องขึ้น นะคะใช้คล่องขึ้นใช้ได้ ช่างพูดช่างจานั่นแหละเด็กคนไหนที่เขา พูดเก่งคุยเก่งกับเราเก่งแสดงว่าเขามี มิติทางด้านนี้นะคะแล้วก็สามารถที่จะโต้ตอบเราได้ทันทีอันนี้คือคุณครูคงจะเห็นเด็กของเราอยู่แล้วนะว่าใครมีพฤติกรรมแบบนี้บ้างอันนี้ส่งผลต่อการเรียนในเรื่องของคำคล้องจอง นะคะหรือว่าการแต่งคำประพันธ์บทร้อยกรองอะไรพวกนี้นะคะในเล่มนี้ก็มี ที่จะใช้ฝึกนะคะต่อไป มิติที่3มาสู่ด้านจำนวนเมื่อกี้นี้ด้านภาษาแล้วใช่ไหมทีนี้เล่มนี้จะใช้ฝึกเด็กในด้านของจำนวน นะคะตัวนี้ก็คือในเรื่องของความเข้าใจในเรื่องของคณิตศาสตร์ นะ ในเรื่องของความคณิตศาสตร์แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์แล้วก็ความหมายของคำจำนวนทางด้านจำนวนอันนี้คุณครูเราก็ฝึกอยู่แล้วเนาะปฐมวัยเราก็เรียนเรื่องของจำนวนความหมายของจำนวน นะคะ หรือว่าความแม่นยำแล้วก็ความคล่องแคล่วในเรื่องของการใช้จำนวนนะคะ มิติที่ 4 เล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะจะฝึกในเรื่องของมิติสัมพันธ์ นะ มิติสัมพันธ์ก็ยังอยู่ในเรื่องของคณิตศาสตร์อยู่ใช่ไหมคะในเรื่องของขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่อะไรหรือว่ามิติต่างๆ อย่างเช่น ความสั้นความยาวความใกล้ไกลอะไรแบบนี้ ในเรื่องของพื้นที่ทรวดทรงรูปร่างนะคะเล่มนี้ก็จะช่วย ฝึกได้นะคะช่วยฝึกเด็กเราได้นะคะ ถัดไปมิติที่5มิตินี้ก็สำคัญเรื่องของความจำความจำนี่ถือว่าเป็นทักษะพื้นฐานเนาะที่ถ้าเด็กคนไหนที่เขามีความจำดีเขาจำเรื่องราวนั้นได้เขาก็สามารถที่จะ ถ่ายทอด นะคะหรือว่า สื่อสารกับเราได้ตอนแรกๆเด็กปฐมวัยเราก็ต้องท่องแบบอาจจะ จำแบบ นกแก้วนกขุนทองเนาะจำแบบ จำแล้วก็ลืมจำก็ลืมแต่ถ้าเขาผ่าน มาหรือว่าใช้ คู่มือเล่มนี้ เขาก็จะเกิดทักษะการจำความจำนี่เป็นพื้นฐานสำคัญเนาะในการที่จะรับรู้หรือว่าเรียนรู้ในทุกๆเรื่องได้ดีนะถ้าเราอย่างตอนนี้ก็ ต้องฝึกอยู่ อันนี้ก็ใช้ความ <laughs> คู่มือชุดนี้อยู่นะเพราะว่าความจำก็ ลดลงบ้างแล้วแต่ก็มาฝึกได้นะคะถัดไป องค์ประกอบที่6อันนี้ก็สำคัญนะคะตรงนี้ เมื่อเกิดความจำแล้วก็เรื่องของการรับรู้ล่ะ คู่มือชุดนี้เล่มนี้นะคะชุดนี้จะทำให้เด็กนะคะเขาเกิดการรับรู้ได้ดีในเรื่องของการมองเห็นรายละเอียดปลีกย่อย นะหรือว่าเรื่องของความคล้ายคลึงความเหมือนหรือความต่าง นะคะมีชุดฝึกอยู่ในเล่มนี้พร้อม นะคะถัดไปสุดท้ายนะคะมิตินี้สำคัญ มิติทางด้านการใช้เหตุผล ถือว่าเป็นสิ่งที่เราคาดหวังให้กับเด็กใน ทุกวันนี้เนาะให้เกิดเรื่องของการคิด เชิงเหตุผลตรงนี้นะคะถ้าเขาได้รับการฝึกฝน ที่เหมาะสมกับเขานะ เขาก็จะเกิดทักษะนี้ได้อันนี้คือสูงสุดเลยของเล่มนี้นะซึ่งจากแนวคิด ของทอนไดนะคะทั้ง7มิตินี้แหละเขาก็เลยมาเป็นคู่มือเล่มนี้ นะซึ่งในคู่มือเล่มนี้นะคะจะประกอบไปด้วย ชุดฝึกให้เด็กนี้เกิดพัฒนาการ12ด้าน นะมีอยู่35กิจกรรม นะบางท่านนี้ได้เปิดดูแล้วอาจจะเห็นรายละเอียดอยู่นะคะแต่ว่าเราจะมา ลงรายละเอียดเชิงลึกว่ากิจกรรมไหนนะคะ ทำให้เด็กนี้เกิด ทักษะอะไร ใน7มิตินี้เกิดอะไรบ้างนะคะซึ่ง ผู้เชี่ยวชาญก็คือต้องเป็นทางด้าน คุณหมออยู่แล้วเนาะนะเขาจะท่านจะมาลงรายละเอียดเชิงลึกว่าในแต่ละกิจกรรมตั้งแต่ชุดที่1จนถึง35นะ จะทำยังไงนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็มีคุณหมอ คุณหมอแจงนะคุณหมอแจงนะคะจะเป็นผู้มาลงรายละเอียดเชิงลึกว่ากิจกรรมเล่มนี้น่ะในคู่มือชุดนี้น่ะ อาจจะต้องทำยังไงตั้งแต่การนั่งนะคะการนั่งแล้วก็การใช้ นะเราจะเปิดดูอย่างคร่าวๆนี้ก็ไม่ได้นะคะมันมีรายละเอียด นิบๆละเอียดจิ๊บเลยนะคะซึ่งตรงนี้คุณครูพลาดไม่ได้เลยนะคะ ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ นะคะก็ขอฝากให้กับคุณครูทุกท่านนะคะได้เก็บรายละเอียด การใช้คู่มือตรงนี้นะ ให้ชัดเจนเพราะว่าถ้าท่านไม่เข้าใจท่านโทรมาหาสน.ก็อาจจะตอบท่านได้ไม่ละเอียดเท่ากับที่ท่านจะต้องรับรู้จากคุณหมอวันนี้ นะคะ พบกับคุณหมอเลยดีไหมคะใครอยากพบกับคุณหมอแล้วยกมือหน่อยค่ะ ว้าวยกทุกท่านเลยนะคะช่วงไฮไลท์สำคัญมาแล้วนะคะอย่าพลาดเปิดกล้องด้วยนะคะเพราะว่าเราจะแคปหน้าจอไว้ว่าคุณครูท่านไหนเข้ามาแล้วนะคะเรามีชื่อเก็บไว้คุณครูทุกท่านนะคะที่เข้าวันนี้เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเนาะเพราะเป็นคุณครูในสังกัดของเราคุณครูคุณหมอพร้อมไหมคะ อ๋อให้เบรกก่อนโอ้โหนะของสำคัญเนาะต้องมาทีหลังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะเบรกกันเท่าไหร่คะ5 นาที5 นาทีนะคะ แล้วเราค่อยมาเจอกันเตรียมพร้อมกับคู่มือให้พร้อมนะคะค่ะเดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนนะคะ